จริงๆก็บอกรักเขาประจำอยู่แล้วแหละว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นน้องแต่ว่าสิ่งที่นุกอยากพูด ก็คืออยากจะขอบคุณแหละอาจจะเป็นคำเดิมๆที่นุกเคยขอบคุณแล้วแต่ว่าไม่ว่าจะกี่วันกี่คืนกี่ปีกี่นาทีกี่ชั่วโมงนุกก็ยังอยากจะขอบคุณพี่ๆ FC เหมือนเดิม คือครับ เพราะว่าถ้าไม่มีพวกคุณถ้าไม่มี FC ไม่มีพี่สิงห์ไม่มีปายครอบครัวนุกก็คงจะไม่ได้มา ลืมตาอ้าปากได้ก็อาจจะเป็นหนี้แล้วก็อาจจะต้อง เงินเงินเดือนต้องชนเดือนอยู่ตลอดตลอดเวลา คือตอนนี้ก็ ทำให้ทำให้ครอบครัวนุกมีความสุขขึ้นเป็นครอบครัวที่กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม ขอบคุณแรงใจแรงรักจากพี่พี FC ขอบคุณพี่สิงห์ที่ยื่นมือเข้ามาดึงเด็กน้อยคนนี้เข้ามาปลุกปั้นเป็นนักร้องขอบคุณปาย
เช่นกันครับ
ที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่ทำให้ คนรู้จักนุกธนดล คนรู้จักปายปาย แล้วก็คนรู้จักบ้านสิงห์ทุกๆคน
ครับ
ขอบคุณครับก็
เก็บภาพให้หน่อยครับ
อยากจะขอบคุณพ่อกับแม่ที่ เอ่อเลี้ยงดูนุกทำให้นุกได้เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วก็เลี้ยงดูนุกทำให้นุกได้เป็นคนที่ ให้ทำทำให้นุกเป็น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 คนดีโตขึ้นมา ขอบคุณที่สอนขอบคุณที่ เลี้ยงดู แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะ ก่อนหน้าที่จะได้มาเป็นนักร้องอาจจะเป็นเป็นเป็นลูกที่ยังไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่ว่า ในตอนที่เป็นนักร้องตอนนี้มันก็สำเร็จแล้ว ก็ขอบคุณมากๆครับ อยากจะบอกพ่อกับแม่ว่ารักเสมอ ทำงานทุกวันนี้เหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยที่สุดเหนื่อยที่สุดในโลกเลยแต่ว่า เวลาได้มาคุยกับครอบครัวเวลาได้มา มาเห็นครอบครัวกินของดีๆ เห็นครอบครัวไปไปทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำ เห็นครอบครัวมีไร่มีนา ได้ไปตกปลาหรือได้ไปทำอะไรที่เรายังไม่เคยได้ทำก็มันก็หายเหนื่อยไปเลย จากที่สู้งานเหนื่อยๆมา ขอให้ วันเกิดนุกในปีนี้ ก็เปรียบเสมือนวันเจ็บแม่ ทุกๆปีที่นุก ทุกๆปีนุกไม่เคยอยากได้เค้กเลย ทุกๆปีวันเกิดนุกนุกอยากจะให้แม่และพ่อมีความสุขมากๆแค่นั้นเอง ตั้งแต่เกิดมา วันนี้นุกทำสำเร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณรักรักพ่อกับแม่ครับรักพ่อกับแม่ครับ
ปรบมือครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดภาพประทับใจภาพหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยเห็นบ่อยเท่าไหร่นะครับน้องนกก็ทำงานนะครับไม่ค่อยได้กลับ
ยังไม่พอ
สภาพร่างกาย
ในกระเป๋า กระเป๋า ใจหน่อยเนอะ
หอมแก้มนะหอมแก้มนะ
<laughs> หอมแก้มตลอดนะครับผู้ชายคนนี้ สุดยอดสุดยอดประทับใจ
สู้สู้ไอ้เสือ
เก่งเก่งเก่งมา
ก็ วันนี้เดินเดินทางมาสู่สามปีแล้วที่เป่าเค้กร่วมคุณนุ๊กธนดลมาแล้วก็อยู่อยู่คอย Happy Birthday นะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ น่าประทับใจที่สุดที่สุด
ครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้คุณจะเห็นทุกๆอย่างว่ามันเปลี่ยนมากเปลี่ยนไป เพราะว่า โอกาสที่คุณได้รับโอกาสที่เขาหยิบยื่นให้คุณคุณไม่เคยที่จะไม่เอาคุณรับทุกๆโอกาสแล้วคุณก็ทำทำมันอย่างเต็มที่บางทีมันอาจจะไม่ได้สำเร็จ แต่คุณก็ทำอยู่เรื่อยๆจนมาวันนี้ ทุกๆคนทุกๆโปรเจกต์ในวันนี้ผมยังตื้นตันแทนแทนคุณเลยว่าสุดยอดมากพลังรักพลังวิเศษจริงๆที่พี่ๆทุกคนมอบให้คุณวันนี้นะครับก็ดีใจดีใจที่ได้ร่วมเดินทางมาคุณนุ๊กธนดลก็คือจิ๊กซอว์สำคัญของปายเช่นเดียวกันถ้าไม่มีนุกวันนี้ก็ไม่มีปายในวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกปายจะบอกเขาเสมอว่าเขาคือคนที่รักครอบครัวมากๆตั้งแต่อยู่กันตั้งแต่เบิกเงินพี่สิงห์ สองพัน บาท เขายอมที่จะกินแค่ห้าร้อยบาทแล้วก็ส่งกลับมาให้แม่ห้าพันห้า คือใจเขามันสุดยอดจริงๆก็ดีใจที่ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆครับแล้วก็มีรอยยิ้มในทุกๆวันครับผม Happy Birthday to you ครับ
สุดยอด
อืม นะครับ
โอ้ยอายกับสิไห้น้ำ <laughs> โอ้ยตื้นตันตื้นตัน
ครับอยู่อยู่น้ำกันมาตั้งแต่ตั้งแต่มันมีเงินบ่มีเงินซื้อหอดเค้กเนาะ
ก็ เอ่อ
กลับมาแต่อีเถาอ่ะรถอีคัน
มี
ครับรถ
เก่าอ่ะ
มีภาพเก่าๆอยู่มีภาพเก่าๆคอยย้ำเตือนทุกปีนั่นแหละ
คันเก่าไม่มีเงินซื้อเค้ก
จริงๆจริงๆตอนอยู่บ้านด้วยกันผมแอบเห็นเด็กๆนะครับผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับ
อ่า
อาจารย์ก็อยู่นู่นเหมือนกันอยู่บ้านหลังเดียวกันเลย
ใช่ใช่ใช่
คุณคุณก็ไปแบ่งจากเด็กมาใช่ไหมไอ้ห้าร้อยนั้นอ่ะไปขอไอ้นุกใช่ไหมห้าสิบ
ผมก็ไม่รู้ไง ใช่ครับผมขอ ผมไม่รู้ทำอะไรผมก็ไปตกปลาเอามาใส่ตู้เย็นไว้อ่ะเพราะมันจะทำอะไรก็ทำไป
อ่า คุณอยู่บ้านหลังเดียว
ไม่ใช่
ทำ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 แค่นั้นครับ
กับน้องๆเหรอช่วงนั้น
ใช่ครับอาจารย์อาจารย์โอจะเป็นคนที่ไปหาของป่ามาแล้วก็เอา
นะครับ
อ่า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 
มาไว้ จริงๆอาจารย์
นี่พอครัวพอครัว
นะครับ
หนู
อืม
อ่าปลาไหล
เออ
หลายๆอย่างอาจารย์ที่ไปหามาไว้
ครับ
แล้ว
แล้ว
แล้วก็อาจารย์ก็จะปลูกผัก
เออในบ่อเลี้ยงหอยอ่ะไอ้บ่อ
อ่า หอยเราเลี้ยงไว้แต่กินน่ะ
พ่อเลี้ยงหอยบ้าบ่
เออ
พ่อแม่โทรมาถามเนี่ย นะครับอาจารย์หลววัดสิงห์เวลาเวลาพ่อแม่โทรถามนุกเป็นไงเดี๋ยวนี้พ่อสบาย
อืม อ่า
อืม
เออ
ก็ แต่มันยังไม่มีผลงานไม่มีอะไรก็
อืมอืม
ก็อยู่แบบนี้ไปก่อนแต่พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ครับ อืมอืม
อืม สบายสบายเขาบอกอืมแต่ไม่รู้หรอกพ่อแม่ก็ไม่รู้หรอก
อืมอืม อยู่ได้ อยู่ได้จริงๆแต่ว่าก็อัตคัดพอสมควรเพราะว่าช่วงนั้นนุกยังไม่มีงานแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเบิกตังค์ผมเท่าไหร่
อะไรนะ
แล้วก็มี
แต่จริงๆผมก็บอกนะว่าเฮ้ยไม่เบิกแต่ว่ามากินข้าวที่บ้านพี่ได้มีกับข้าวมีอะไรให้นะ
บ้านใคร
แล้วก็
แต่ที่เขาเขาก็พูดให้ฟังนะพ่อสิงห์ว่า พ่อไปกินข้าวอ่ะบ้านพี่ออนพี่สิงห์อ่ะกับข้าวเยอะมากแต่ไปกินอ่าบางมื้อไปกินแล้ว
นิดเดียว
ทุกทุกมือเลย
ถ้าจะไปกินบ่อยก็เกรงใจไม่กล้าไปพูดเลยนะ
คือ มันอายมันอาย
นะครับบางทีถ้าไม่มีกินบางทีไปขอพี่ออนบอกไปขอตัดหญ้าได้หญ้าอะไรบ้างนะเขาบอกนะบอกว่ารับจ้างเขาว่า
ก็ประมาณนี้เพราะช่วงนั้น
ไม่เราจะบอกว่า
น้องๆต้องอดทน
เราบอกว่าทำงาน คุณต้องทำคุณจะทำอะไรก็บอกว่าตอนนั้นเราเราก็บอกว่ามาอยู่อ่ะพี่ไม่ให้ไม่ให้ไม่มีรายได้นะเพราะว่าที่เนี่ยคือ อยู่กันแบบครอบครัว
ครับ
อ่า ถ้า นุกอยากมีรายได้นุกต้องทำงานอืม มันก็บอกว่าโอเคมันทำได้ก็มาตัดหญ้าเนาะสิ่งเนาะ
ดีนะครับผมผมชอบนะวิธีทดสอบของบอสสิงห์นะ
มันเป็นกุศโลบาย
ใช่ครับ
วิธีทดสอบของบอสสิงห์นี่ผมชอบนะ
ทดสอบทดสอบพี่สิงห์พี่ออนทดสอบ
มึงไม่มีเงินเดือนนะทุกวันนี้นักร้องก็ไม่มีเงินเดือนนะฮะเพราะอะไรรู้ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีเงินให้ใช้มันจะไม่ขยันไม่ active ตัวเองมันต้องรู้จักความลำบากแล้วมึงต้องไปเป็นนักร้องรับเชิญก่อน
ใช่ครับ
อาจจะได้อยู่ห้าร้อยพันหนึ่งสองพันในช่วงนั้นมึงจะรู้คุณค่าของเงินและก็คำว่า ยังไม่มีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเด็กมันจะ active ตัวเองให้ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับไม่งั้นเด็กมันจะเฉยไม่รู้จักกระตือรือร้นมันเป็นกุศโลบาย อยากได้อะไรคุณก็ต้องทำหรือว่าต้องสู้ต้องต่อสู้นะครับเพราะว่าถ้าเราแบบประคบประหงมดีมากเนี่ยมันจะคือว่าล่ะมันมันมันจะบ่ active ตัวเอง
ทอดหรอบอก
ครับ
สองคนนี้มีมีที่ตรงกันเวลาที่ไปออกกองทำงาน
สองชั่วโมง
พี่สิงห์มอบงานนะปุ๊บ
อืม
ผมจะบอกผมจะทำงานร่วมกับปาย
อืม
โอ้ คือ วันนี้พี่มีงานนะใครจะไปช่วยงานพี่แบบ
ครับ ครับ
ผมครับผมครับผมครับ
เอาละ
นะฮะ
มาพอดีละอ่ะพี่โอพูดจบเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยกันกับบทเพลงนี้พลังวิเศษเนาะอ่ะพี่โอพูดต่อ
นะครับ คือสองคนเนี่ย
ครับ
ใช้ไม่เคยมีข้อบิดพลิ้วเลยได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับ ครับ ครับ
สองคนวิ่งหาโอกาสดีมาก
อืมอืม
ภายหลังมาผมเพิ่งรู้เองว่า สองคนกับแกงบ้านนี้คือไปไปช่วยงานเพราะอะไรไปกินข้าวกองถ่าย
อ่ะ อ่ะ อ่า เออเป็นแผนการของมัน
ไม่ไม่ไม่จริงๆใช้ง่ายครับใช้ง่ายนะครับเห็นความสำคัญของ
อ่า โอ้ยปลายมันใช้ง่าย
สวัสดิการช่วงนั้นสวัสดิการ
งานเอง
ใช่
ใช่ไปเป็นคนหาข้าวห่อ
ครับครับ นะฮะ
คนหา
ไป
ผักให้กิน
ข้าว
ไปฮับเขาอยู่สนามบินใส่ไปธุระธุระต่างจังหวัดปลายมันก็ไป
ใช่ครับใช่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 
ไปไปหมดขยัน
แต่มันคือการฝึกให้มีวินัยนั่นแหละ
ใช่ครับ
นกก็ไปไปรับเชิญไปก็พาไปไปด้วยกันตอนนั้นผมก็ให้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นบอดี้การ์ดอ่ะเป็นเป็นผู้
เป็นจ็อบเป็นบริการอ๋อ
มันจะมีครั้งหนึ่งแหละที่ไปไปงานอยู่อยู่เมืองพลใช่ไหม
ติดตาม อ่า
อ่าใช่
อ่า
แล้วแล้วแล้วผมพาคุณไปแวะบ้านนะ
ใช่ใช่ใช่
อืมไอ้ครั้งนั้นไปก็พาไป
อ่า
น่าจะไปร้องกับน้องหนามเตยหรือเปล่า
อ่า
ครั้งนั้น
โอเคนะครับเวลาก็ใกล้มอแล้วมอจอจันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกสามทุ่มเราจะปล่อยเพลงที่เพิ่งจะให้ดูในสตรี
อ่ะ นะครับ
มมิ่งไป Happy Love Day ของน้องปายนะครับสามทุ่มตรงเราไปดูกันที่ช่อง
Happy Love Day นะฮะ
YouTube บ้านสิงห์นะครับทุกคน
นะครับ
วันนี้นะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องนุกนะครับ พี่ต้นพี่สมจิตนะครับน้องจูเนียร์ด้วยขอบคุณน้องปายนะครับพี่โอแล้วก็
เนื้อนะเนื้อนะ
ทีมงานทุกคนที่อยู่ตรงนี้หลังกล้องนะฮะเยอะเยอะมากทีมเบื้องหลังนะครับขอบคุณนักร้องที่ทั้งมาอวยพรทั้งไม่ได้มาอาจจะติดภารกิจหรืออะไรนะ
ครับ
ครับ
ฮะมันมีหลายคนที่ติดภารกิจนะครับไม่ไม่ใช่ว่าน้องไม่มาแล้วไม่ถูกกันหรือไม่อะไรนะฮะเขาก็จะอาจจะมีความ
ครับ ครับ
อ่าอ่าอ่านะฮะ
จำเป็นความอะไรที่ไม่ได้มานะฮะอย่างคะแนนก็อยู่กรุงเทพหลายๆคนก็ติดภารกิจ
มีความจำเป็นติดภารกิจ
ครับผม
ก็นะครับที่นี่เราสอนให้ทุกคนรักกันครับ พี่พี่โอครับเราไม่อยากให้เด็ก ผิดใจกันหรือว่ามีปัญหากันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ อ่าขอร้องนิดนึงไม่ต้องเสียม
ครับ
นะครับเด็กที่เนี่ยผม
หอมก่อนหอม
ค่อนข้างจะซีเรียสมากนะครับ เรื่องความสามัคคีนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นผมจะปลูกฝังให้พวกเขารักกันนะครับ ใครก็ช่างที่เข้ามาอยู่ตรงนี้จะรู้ว่าที่นี่อบอุ่นมากๆนะครับ บ้านสิงห์นะครับ
ดมดู
โอเคนะครับ ทุกคนพี่พี FC ทางบ้านนะครับ
ลงไป
ดู
ร่วมร้องและฟังเพลงนี้ไปด้วยกันครับพลังวิเศษครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผม คนดูเยอะมากห้าหมื่นไม่ตกห้าหมื่นไม่ตกเลย
ห้าหมื่นกว่าโอ้สุดยอดมาก